เอ๊ะเช็คผลงานเพื่อนๆกัน อ๋อสองตัวครับ แห้งๆพี่น้องเอ้ย ปลาแดงตัวหนึ่ง กดตัวหนึ่ง
ญี่ปุ่น
มันบ่คือใส่เหือดอก
ไม่ได้เลี้ยงเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยนะ ใส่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 
โอ้ อืม ปลาน้ำยาน้ำกินนี่นะ
โอ้
นี่
ย
สามรอบรอบประตูโอ้
นานี่เขาก็กินปลากดกันนะว่ากินปลาค่อป่ะเนี่ย
น้ำยาน้ำกินพอดีเลย
กด
น้ำยาน้ำเสีย
ใส่เลยปนพี่น้อง สองตัวปลาค่อตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกเถาหนึ่ง อยู่ในป่าคุณ เฮ้ผลงานบ่เป็นตาเป็นจังได๋เย็นเนี่ย
ตาบ่เป็นตามองนั่น แต่สิขี่ใส่ละนุเอ้ยมื้ออื่นน่ะ
<laughs> ขี่
บ่ได้ยังวะ
เอ้าว่าได้ยี่เลีย
บ่ได้จักน่าได้ตัวเดียวอยู่ถุงน่ะท่อหยังนี่ล่ะ
ไม่ โอ้ยปานนั้นระบุจนว่า
โอ้ยบ่สม
โอ้
ยอดเราขี้มามา
ย
ขี้มายังขี้มา
มันตื่นครีม <laughs> ที่หลังอย่าหาพกครีม
เดี๋ยวพวกขี้
บ่เป็นตาบ่เป็นตาเศร้าโหลดบัดนี้เอานั่น
<laughs> เอ้ย มาเบิ่งปลาตัวแรกของเสาร์นี้พี่น้องครับ โตกะ เลยปนจะหน่อยครับพี่น้อง <coughs> ไปครับพี่น้อง ชุบมาแล้วครับ นี่ ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้องหมาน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  ไปครับ พี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีหยังพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีหยัง ปาด คุณนะ เบิ่ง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 กับมือผมนะ เทียบกับมือครับ <laughs> ปลายหางซ้ำอันซ้ำฝ่ามือเลยครับพี่น้อง ปาด ปาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะ หนักโอนโตนครับปื๊ด <laughs> ปาด ผมก็เคยเห็น <laughs> เขาว่าอันเขาว่าปลาคอหอดสองโลว่าซั่นว่าผมก็บ่เคยเห็นเนาะ นี่ก็โลกว่าๆต้องเลยเลยครึ่งอยู่หรอกพี่น้อง ผมก็เคยเห็น คอยมาใหญ่พะโลพะไง เฮ้ย <laughs> ขันมันบ่ตายนี่เอาบ่ได้พี่น้อง โอเคครับไปต่อครับแต้มต่อไปของเช้านี้ครับพี่น้อง ปลากดครับ นี่ โอเค ไปต่อครับ แต้มต่อไปพี่น้องครับ อ่า ลองสลับเบ็ดขั้นมึง หลังหนึ่งพี่น้องทึก <laughs> ว้ามันหมักเบ็ดขั้นหรือมั้งพี่น้องใคร มันหมักเบ็ดขั้นหรือมั้งพี่น้องครับ เบิ้ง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 ครับ ตอนนี้เครื่องเบ็ดขั้นพี่น้อง ขั้นจมครับขั้นจมเฮ้ย โอ้บ่ใหญ่แต่ครับ <laughs> แต่ว่าขั้นจมครับ นี่ นี่ โอ้โอ้โอ้ เอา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  นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับแต่ขั้นจมครับ <laughs> ขั้นเบ็ดที่ผมเคยเอ่อ เคยเห็นคลิปนะพี่น้อง ขั้นอ่อนๆนะครับ โอ้ยเบิ่งมันหย่อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งขั้นเบ็ดมันหย่อพี่น้อง โอ้ยสายเบ็ดมันหย่อ หีดออก ขั้นอ่อนๆที่ผมอ่าพาพี่น้องเฮ็ดมื้อนั้นแหละครับ อ่อนอ่อนจังเลยครับ <laughs> ปลาถึงนี่โอ้เราใจขนาด ไปต่อพี่น้องครับไป แต้มหนึ่งพี่น้องครับ สองแต้มสวยครับ สวย สวยพอแล้ว โอเคครับสวยๆพี่น้อง มาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันสวยส่ำใดครับ สวยบ่ทันสองโมงพี่น้อง <laughs> โอ้ เรือไหลเรือไหลพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ครับ เอาถุงมาใส่คือเก่าครับ โอ้มื้อนี้เจอบักบักคอใหญ่ <laughs> ผมว่าบ่ต่ำกว่าโลหกโลเจ็ดครับพี่น้อง อ่ะมานับเบิ่งครับเช้านี้ครับ หนึ่งตัวครับปลากดครับ สองตัวครับพี่น้องปลากด สามตัวครับพี่น้อง สี่ตัว ต่างก่อน ห้าตัวพี่น้อง นี่นี่ครับปลาแดงครับ หกตัวครับปลาแดง แล้วก็นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะผมให้พี่น้องเบิ่งว่าปลาแดงกับปลาน้ำเงินมันต่างกันยังไง ได้เจ็ดตัวนะครับแปดตัวก็ปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาแดงกับปลาน้ำเงินต่างกันจังไดพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งข้างมันครับ <laughs> ฟังนี่ปลาน้ำเงินฟังนี่ปลาแดงพี่น้องเห็นบ่ครับ เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันครับเหมือนพี่กับน้องเห็นบ่ครับ ฮะ ฟังนี่ปลาน้ำเงินครับฟังนี่ปลาแดงพี่น้อง คือกันบ่ คือกันเดะ <laughs> คือกันเดะครับต่างที่สีครับพี่น้อง สี สีนี่ สีนี่สิออกเป็นสีเงินเลยนะครับ บ่มีชมพูนะพี่น้อง บ่ได้เป็นสีชมพูเรื่อๆนะครับเป็นสีเงินเลยนะ อันนี้ปลาแดงนะครับเห็นบ่พี่น้อง ชมพูเห็นบ่ ชมพูเรื่อๆนะครับ อันนี้คือปลาแดงครับ อันนี้คือปลาน้ำเงินพี่น้อง ปลาน้ำเงินสิราคาสูงกว่าปลาแดงอยู่ประมาณห้าสิบบาท โอเค โอเคครับ เช้านี้บ่บ่ได้หลายปานใดครับเมื่อคืนก็ได้หลายเติบ แต่ว่าเฮามีบักยักษ์ใหญ่พี่น้อง นี่ ยักษ์ใหญ่พี่น้องครับ ยักษ์ใหญ่พี่น้องโอ้ย คอยังบ่ใหญ่พะโล้พะง่าย <laughs> อื้อ ใหญ่จนผมตกใจนะครับผมจับไปถือหัวมันทีแรกมันของใหม่อยู่พี่น้อง จกลงไปจับถือหัวมัน <laughs> ปาด คอยังบ่ใหญ่แท้สุดหรอกว่าเป็นปลาโด โอ้ใหญ่ครับ พูดนะ หางบิดถุงเลยโอ้สวัสดขาด เมียบ่เนี่ย โอเค โอเคครับเดี๋ยวค่อยเมียนมัน <laughs> ลำลาพี่น้องกันครับพี่น้อง อ่า เสร็จแล้วสำหรับผลงานมื้อนี้นะครับอยู่เฮือนสิบเท่าใดสิบสี่ที่ครับเมื่อคืน แม่นบ่สิบสี่นะครับเนาะ แล้วเสาร์อีกแปดนะครับเป็น ยี่สิบสองโตปาด <laughs> ถ้าเป็นนานั่นนะพี่น้องถ้ากินจังสี่นะจังสี่เลยครับสุดยอด เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาก็หากินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อนำอ่าเริ่มยุ่ยๆใสๆ เขามาหาปลาน้ำเงินปลาแดงกัน เป็นปลาราคาทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ตอนนี้แม่น้ำป่าสัก น่าหากินพี่น้องมันเป็นปลาราคาครับได้บ่หลายก็ได้เงินพี่น้องครับ สู่เช้านี่ ขายได้เงินสี่ร้อยห้าร้อยพี่น้องสิเชื่อบ่ แต่ว่า แถวแม่น้ำป่าสักบ้านผมนี่บ่มีปลาคังพี่น้องครับ โดนๆสิขึ้นมาเทื่อนึง เป็นบางปีนะครับที่มันขึ้นมานะครับ ปลาคังใหญ่นะ ก็เลยบ่มีผู้ใดกล้าเสี่ยงสิใส่ เบ็ดใหญ่นะครับ เพราะว่า เพิ่นก็บ่กล้าเอาไปซื้อลูกปลามาใส่เนาะ เดี๋ยว ให้ผมผ่านกฎผ่านเกณฑ์ยามใดเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งจักปีนะครับ ใส่ เบ็ดปลากดคังโอ้พี่น้องเอ้ยคือสิตึงตังตึงตังดีเนาะ แต่ปีนี้ ปีนี้หัวปีมีปลาโดนะครับ ก็บ่แน่ครับเดี๋ยว ผม อ่าลองลองเบิ่งก่อนนะครับถ้ามันหมานเดี๋ยวผมสิลงให้พี่น้องเบิ่ง ถ้ามันหมานเดี๋ยวผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งครับผมสิลองลองเบิ่งจักอ่าสี่ห้าตัว แต่สี่ห้าตัวนี่เบิดเงินหลายบาทเลยพี่น้อง <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ผมมีหยังหลายครับพี่น้องคือเก่าครับฝากพี่น้องกดอ่า ติดตามให้ผมกดกระดิ่งให้ผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผม เฮ็ดวิดีโอม่วนๆจังซี่ต่อไปพี่น้องครับ อ่า อย่าลืมนะครับพี่น้องกดกระดิ่งกดเอ่อกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ให้ผมเฮ็ดวิดีโอต่อไปนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบายครับ